นี่ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่หนึ่งนะครับ แต่เป็นวันที่สองที่ขาย iPhone 16e ซึ่งผมกด Pre-order ไว้ใน Shopee นะครับ แล้วก็วันนี้เขาเพิ่งมาส่ง จริงๆอ่ะคลิปเนี้ยผมไม่ได้จะมารีวิวอย่างเดียวนะ แต่ผมอยากจะมาเล่า Overview ให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ย อะไรที่อยู่เบื้องหลังความคิดของ Apple ซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้ามองในมุมสาย tech อ่ะมันคือของที่แบบ recycle reuse อ่ะเหมือนเหมือนออกมาหลอกขายว่างั้นเถอะ แต่ถ้ามองในมุมของพฤติกรรมผู้บริโภค นี่แหละมันเป็นตลาดที่คนเจาะเข้ายากมาก ทำไมผมถึงตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ เพราะว่าเท่าที่ผมลองอ่านตามเฟซของผมเอง หรือว่าเฟซของเพื่อนๆเนี่ย ผมก็เห็นว่ามีคนที่ไม่ชอบรุ่นนี้เยอะ แต่คนที่ชอบก็เยอะเหมือนกันนะครับ ผมเลยจะบอกว่า target ของของรุ่นเนี้ยคือใคร มันไม่ได้เกี่ยวนะว่าเป็นคนที่ low tech อะไรต่างๆ เพราะว่าเพื่อนผมอะสายโปรแกรมเมอร์เยอะเลย สาย network ก็เยอะนะครับ หรือว่าสายรีวิวก็เยอะ ฉะนั้นพวกเนี้ยก็จะคิดแตกต่างกัน ถ้าเป็นสายนักรีวิวอะมักจะบอกว่ารุ่นเนี้ยไม่ work แต่พวกสายโปรแกรมเมอร์สาย network สายอะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนผมนะ หลายๆคนจะบอกว่ารุ่นเนี้ยคุ้มและอยากซื้อนะครับทำไมถึงคิดอย่างนั้น ผมเอาพฤติกรรมผมเองก่อนละกัน ก็คือตัวผมเองอะใช้ Apple Ecosystem เกือบทั้งหมด ผมเริ่มใช้ iPhone ครั้งแรกตอน iPhone หก เอส นะครับ ก่อนหน้านั้นผมใช้ Android ตลอดเลย ผมรู้สึกว่า Apple ไม่คุ้ม ก่อนหน้านั้นนะ จนกระทั่งได้จับ iPhone หก เอส เลยเข้าใจว่า เฮ้ย จริงๆอ่ะ Apple เขาไม่ได้โม้ตัวเลข แต่ว่าประสบการณ์ใช้งานมันดีจริงๆ โดยเฉพาะเมื่อการใช้ร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆของ Apple ถ้าคุณมี iPad มี Apple Watch มีเครื่อง Mac มันดีที่สุดแล้ว ไม่มีใครดีเท่า Apple นะครับ แต่ว่าถ้าวัดกันที่เครื่องเดียวเดียวๆเลยเนี่ย ผมคิดว่าถ้าผมไม่ได้ใช้อุปกรณ์ของ Apple นะ ไม่ได้ใช้ MacBook ไม่ได้ใช้ iPad อะไรต่างๆเนี่ย ผมเลือก Android เพราะว่าถ้าเกิดเครื่องเดียวเดียวๆเนี่ย Android มันมีหลายอย่างที่มันดูจะตอบโจทย์ผมมากกว่า เช่นการถ่ายรูป ซึ่งถ้าเป็นงานจริงจัง ส่วนใหญ่ผมทำบนคอมพิวเตอร์อยู่ละ บนแล็ปท็อป ฉะนั้นมือถืออ่ะผมใช้งานกับมันหลักๆ คือการสื่อสาร แล้วก็การถ่ายรูป แค่นั้นเอง การฟังเพลง แค่นี้แหละส่วนใหญ่นะครับ ผมก็เลยมองว่าผมไม่อยากจะใช้เงินในการซื้อมือถือที่ราคาสูงมาก ซึ่งสมัยก่อน flagship ราคามัน สองหมื่น กว่า ไม่เกิน สามหมื่น ใช่ไหม ตอนนี้ flagship มันทะลุไป สี่ห้าหมื่น แล้วตัวท็อปนะครับ ผมก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเกินไปสำหรับผมนะนะครับ ผมก็เลยเริ่มมองหาว่าจะซื้อ iPhone ที่ราคาถูกๆยังไงได้บ้างนะครับ ผมเคยคิดที่จะ step back ตอนที่ iPhone สิบหก ออก ผมเคยคิดว่าเฮ้ยถอยไปซื้อ สิบห้า ไหมอ่าเราแค่ต้องการ Type C นี่นะ หา iPhone ที่เป็น Type C มาใช้ก็ดีเหมือนกัน แต่คิดไปคิดมาผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบของที่ตกรุ่นนะครับ ซึ่งคำว่าตกรุ่นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าสเปคสูงหรือต่ำนะ แต่ของที่ตกรุ่นน่ะมันมีความเสื่อมในตัวของมันเอง แล้วก็ระยะเวลาในการดูแลหรืออัปเดตหรืออะไรต่างๆมันก็จะหายไปปีหนึ่งสองปีตามแต่ว่ามันออกมากี่ปีแล้วถูกไหมฉะนั้นผมเลยต้องการรุ่นปัจจุบันที่ราคาประหยัดนะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็เคยคิดว่าผมจะจัดสุดเลยดีไหมซื้อ iPhone สิบหก Pro Max เต็มๆไปเลยนะครับ เพราะว่ามุมหนึ่งผมก็ชอบของเทพๆผมเลยซื้อ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะสมัยก่อนอย่างเงี้ย แต่ว่าพอผมมาดูพฤติกรรมการใช้งานผมจริงๆนะปัจจุบันเนี่ย พออายุเริ่มมากขึ้นจะสี่สิบละ ผมเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ผมเริ่มเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้นว่าง่ายๆถ้าเป็นตอนที่ผมยังไม่สามสิบหรือสามสิบต้นๆเนี่ย โอ้ผมรู้สึกว่าผม spend แหลกเลย ผมต้องตัวท็อปเท่านั้น ทุกอย่างต้องเป็นตัวท็อปจัดเต็มทุกอย่าง พอตอนนี้พอจะสี่สิบพอเริ่มมีภาระทางชีวิตมากขึ้น เริ่มเห็นคุณค่าของเงินมากขึ้น ผมเริ่มรู้สึกว่า ผมอยากซื้อในสิ่งที่ผมได้ใช้จริงๆ ไม่อยากจ่ายในสิ่งที่ผมไม่ได้ใช้ ตอนที่ iPhone สิบหก ออกมาเนี่ย ผมก็ลังเลจะเอาดีไหมแต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ชอบในซีรีส์ของ iPhone สิบหก เลยคือตัว Camera Control ที่มันอยู่ด้านข้างเนี่ย ผมไม่ชอบ และผมบอกกับทีมงานตลอดเลยว่า ผมภาวนาให้มันเอาออกซะ แล้วผมจะซื้อ อ่ะ ปรากฏว่า พอ iPhone 16e ออกมา มันตัดตัวนี้ออกไป และตัดหลายอย่างด้วย ในสิ่งที่คนเขาไม่พอใจคือเขาบอกว่าตัดหลายอย่างเกินไป แต่สำหรับผมอะผม happy กับมัน มันมีเสียงหลายคนที่บอกว่าเพิ่มเงินแค่ เจ็ดพัน คุณได้ iPhone สิบหก แล้ว แต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่า ทำไมผมต้องเพิ่มเงินอีก เจ็ดพัน เพื่อสิ่งที่ผมไม่อยากได้ เพราะถ้า iPhone สิบหก มันตอบโจทย์ผมอะผมซื้อไปก่อนหน้านี้ละ ผมไม่รอจนกระทั่ง iPhone 16e ออกนะครับ ทีนี้ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆอะเหมือนคุณจะซื้อผัดกะเพรากินอะแล้วมีคนมาบอกว่าเพิ่มเงินอีกแค่สิบบาทคุณได้ไข่ดาวด้วย แต่แต่เราไม่ได้กินไข่ดาวอะเราจะเสียเงินอีกสิบบาททำไม มันก็มีเพื่อนๆผมหรือผมสมัยก่อน สมัยก่อนผมก็คิดอย่างนี้แหละ ผมคิดว่า ก็ผ่อนสิบสองเดือนอะต่างกันแค่เดือนละไม่กี่ร้อยบาทอะ ก็เอาดีกว่าไม่ดีกว่าเหรอ แต่ผมณเวอร์ชั่นปัจจุบันที่อายุจะสี่สิบเนี่ย ผมคิดต่างออกไป ผมคิดว่าเดือนนึงอะผมต้องจ่ายค่า YouTube Premium ค่าสตรีมมิ่งแอปต่างๆ สี่ห้า อย่างใช่ไหมครับ ทั้ง Prime ทั้ง เอช บี โอ ทั้ง Netflix พวกอะไรอย่างเงี้ย เดือนนึงมันเป็นพันอยู่แล้วนะครับ ค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำค่าไฟต่างๆ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเยอะเดือนนึงมันเป็นหมื่นอะรวมเบ็ดเสร็จแล้วเป็นหมื่นเลยนะครับ ถ้าเราคิดว่า เพิ่มอีกนิด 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 สุดท้ายมันบานไปเรื่อยๆ ผมก็เลยคิดมุมกลับว่าถ้าเราลดอีกนิดนึงอะนิดนึงนิดนึงนิดนึง มันประหยัดได้อีกเยอะ ซึ่งประหยัดที่ว่าเราไม่รู้สึกว่ามันอัตคัดหรือหายไป แต่เราประหยัดในสิ่งที่เราไม่ได้ใช้ ผมเนี่ยแฟนซีรีส์ เอส อี นะ เพราะว่าตอนที่ผมซื้อ สิบเอ็ด Pro Max อ่ะ ผมก็ซื้อ เอส อี มาใช้คู่กันนะ ซึ่งตอนนั้นที่ผมซื้อมาใช้คู่อ่ะ เพราะว่าผม เกิดอาการเบื่อ Android และผมเอา เอส อี อ่ะมาเป็นเครื่องสำรอง ทีเนี้ยมันก็ทำให้การ โอนไฟล์อะไรต่างๆมันง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเป็น Apple ทั้งหมดเลยนะ อ่ะ ทีนี้มาต่อที่ว่า คนอื่นๆที่ผมถามนะ ก็คือเพื่อนผมอะวัยนี้หลายคนก็เริ่มมีลูกมีอะไรกันแล้วเนี่ย แล้วเขาก็เริ่มรู้สึกว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตกับมือถือขนาดนั้นนะครับ เขาก็แค่ต้องการบริสื่อสารเป็นหลักนะ ส่วนเพื่อนผมอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขาซื้อให้พ่อแม่ใช้ ถ้าซื้อรุ่นเก่าให้พ่อแม่ บางทีเขารู้สึกไม่ดีกับการที่ว่าซื้อแบบ โอเคสเปคสิบห้ามันอาจจะมีรุ่นที่มันราคาหล่นลงมา หรือว่าเจอช่วงแคมเปญลดราคามันอาจจะหล่นมาราคาใกล้ๆกับ สิบหก อี ใช่ไหมหรืออาจจะถูกกว่าก็ได้ แต่ว่าพอเป็นรุ่นเก่าอ่ะ มันเป็นเรื่องของความสบายใจในการซื้อให้คนที่เรารัก นะครับเขาก็เลยเลือกที่จะซื้อ สิบหก อี ให้ ซึ่งเขาสบายใจกว่า คนรับก็รู้สึกสบายใจ แล้วโดยธรรมชาติผู้ใหญ่หลายคนน่ะ ไม่อยากใช้ของแพง เพราะเขารู้สึกว่าแบบเงินมันหายากหลายคนเป็นอย่างนั้นนะผม บ้านผมก็เป็นอย่างนี้ ผมเคยซื้อมือถือให้พ่อดีๆ ไม่เอา ขอมือถือเครื่องละห้าหกพันพอ ขอแค่โทรได้แบบ ติดต่อสื่อสารได้แค่นั้นพอ ไม่ยอมเอาเครื่องแพงนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าทั้งบ้านใช้ iPhone หมด จะให้พ่อแม่หรือให้คนที่บ้านใช้ iPhone ด้วยแล้วประหยัดสุด แล้วก็เป็นรุ่นที่มันใหม่ ก็มีแค่ สิบหก อี นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมถามเพื่อนมา อีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มที่ว่าทำงานออฟฟิศ ต้องยอมรับว่าหลายๆออฟฟิศ ใช้งาน Apple Ecosystem เป็นหลัก ฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะใช้ Android หรือใช้ Windows คุณจำเป็นต้องมีสินค้า Apple นะ ซึ่งอันนี้มันเลยเป็นอีก option หนึ่งที่ทำให้ คนรู้สึกว่า มันไม่ต้องซื้อของแพงมาก ทีนี้ถ้าเกิดพูดในเชิงของ customer behavior หรือว่าพฤติกรรมลูกค้าจริงๆเนี่ย ต้องเข้าใจอย่างนี้ครับ สายเทคหรือว่าคนที่ติดตามเทรนด์เทคโนโลยีอ่ะ หรืออาชีพอะไรก็ตามที่รู้ลึกๆอ่ะ จะติดกรอบกรอบหนึ่งขึ้นมา ยกตัวอย่างนะครับ ผมเคย ทำโรงเรียนดนตรีอยู่โรงเรียนดนตรีกับเพื่อนอย่างเงี้ย ผมจะเห็นนักดนตรีกันเก่งหลายคน บางทีเขาจะรู้สึกว่าเพลงต้องเป็นสายลึกสิ ต้องเล่นยากๆสิ แต่ปรากฏว่าคนที่ฟังเพลงที่มันแมสจริงๆอ่ะ มันคือเพลงที่มันย่อยง่าย ถูกไหมส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้ เหมือนกัน ตัวมือถือเหมือนกัน คือคนชอบคิดว่าสเปคต้องเยอะสิ มันถึงจะคุ้ม หรือฟีเจอร์ต้องเยอะใช่ไหม แต่ว่าถ้าไปดูสถิติจริงๆนะ หลายคนซื้อมือถือตามดารา ที่ไม่ได้ดูสเปคด้วยซ้ำ นะครับ หรือว่ามือถืออีกกลุ่มหนึ่งที่ขายดี ก็คือมือถือที่ ขายในทีวีช่วงสาย ถ้าคุณลองเปิดทีวีช่วงสายที่มนุษย์ออฟฟิศไปทำงานกันแล้วอ่ะ มันจะมีมือถือแบรนด์แปลกๆขึ้นมาขาย ซึ่งกลุ่มนี้ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่นิยม ซึ่งแน่นอนคนออนไลน์ไม่เอาแน่นอน จะบอกว่าแบรนด์อะไรก็ไม่รู้ แต่เนี่ยคือสิ่งที่เขาซื้อกันจริงๆนะครับ หรือคนหัวเมือง จะมองว่าต้องเป็นเป็นแบรนด์ที่แบบ ฟีเจอร์เยอะหรืออะไรต่างๆที่เขาค้นหาเยอะรู้เยอะจาก สื่อออนไลน์ใช่ไหม แต่คนที่เดินไปซื้อตามตู้จริงๆต่างจังหวัดเนี่ย บางทีเขาไปซื้อแบรนด์แปลกๆที่เรายังไม่รู้จักเลย แบรนด์แบบอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ย ซึ่งเขาใช้กันอย่างนั้นนะครับ หรือเอาง่ายๆนะครับ เพิ่งเป็นประเด็นกันสดร้อนๆเลยคือ มันมีข่าวมาว่าแอป ไลน์ แอปแชทอ่ะ เขามีแพ็กเกจขายเพิ่มใช่ไหมเดือนละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทเนี่ย คนก็โวยวายกันสาย tech สายออนไลน์บนเหมือนแบบทำไมใช้แอปนี้แอปไม่เห็นจะดีเลยคือคิดเงินแอปก็ไม่ได้มีคุณภาพดีใช่ไหมแต่ทำไมมันนิยม ผมเคยไปถาม ไลน์ เลยว่าทำไมคนถึงใช้แอปคุณเยอะ เขาบอกว่าสติกเกอร์ เหตุผลเดียวเลย นะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับฟีเจอร์เลยว่าต้องเก็บไฟล์เยอะไหมต้อง sync ข้ามเครื่องต้องอะไรแบบที่สาย tech คิดหรือคนออนไลน์คิด เขาขายได้คนไทยนิยมใช้เพราะสติกเกอร์มันน่ารักแล้วมันโหลดง่ายพอมันโหลดง่ายปุ๊บมันก็ทำขายมันก็เกิด ecosystem ในการซื้อขายสติกเกอร์ขึ้นมานะ คนเลยใช้เยอะ แล้วทำไมคนไทยใช้เยอะเขาบอกว่ามันมาจากพฤติกรรมของคนไทยที่เป็นคนขี้เกรงใจ พอคนไทยขี้เกรงใจเนี่ยจะไม่พิมพ์อะไรตรงๆเช่นไม่ชอบไม่เอาไปนะ ไม่รู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือจะจะไม่พูดตรงๆแต่ส่งสติกเกอร์แทน น้อมขอโทษนะเอออะไรอย่างเงี้ยคือคือหรือแบบ อะไรต่างๆที่สื่อสารผ่านสติกเกอร์มันทำให้ดู soft กว่าฉะนั้น สังเกตดูว่าไลน์จะเจาะเข้ากับประเทศที่ ประชาชนมีพฤติกรรมมี culture ของความขี้เกรงใจ นะ ซึ่ง เนี่ยเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าจะไปดูเทคนิคอย่างเดียวไม่ได้ ต้องเข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคฉะนั้นคนที่ติดตามเทคโนโลยีครับจะบอกว่ารุ่นนี้ไม่คุ้มขยะ นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ดีเนี่ยไม่แปลกครับเพราะว่านั่นน่ะคือกลุ่มคนที่ เรียกรวมๆว่าเป็นพวก early adopter หรือว่า tech enthusiast ก็คือกลุ่มคนที่ชอบเทคโนโลยีเกาะติดหรือพวก technical นะครับ แต่กลุ่มคนส่วนใหญ่ ในท้องตลาดหรือบนโลกนี้เนี่ย มันคือพวก late majority ก็คือเขาไม่ได้เกาะติดอะไรขนาดนั้นเขาไม่สนใจอะไรขนาดนั้นนะครับซึ่ง iPhone 16e อ่ะมันทำมาเพื่อคนกลุ่มนี้ โดยเฉพาะกลุ่มคนที่ รู้สึกว่าจะเปลี่ยนต่อเมื่อมันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนเท่านั้นเช่นผม ถ้าไม่ถึงเวลาผมก็ไม่รู้จะเปลี่ยนทำไมนะครับหรือ อีกกลุ่มนึงที่คิดง่ายๆนะ ลองนึกดูว่าคนรอบตัวคุณเนี่ย มันจะมีคนที่ว่าใช้มือถือจอแตกหรือสภาพยับเยินอยู่ไม่ยอมเปลี่ยนทีนึงก็คือมันยังใช้ได้ก็ใช้ต่อไปนะครับและคนกลุ่มนี้ ที่มีพฤติกรรมแบบนี้ไม่ได้เกี่ยวความรวยความจนหรือรู้เรื่องเทคไม่รู้เรื่องเทคนะแต่มันคือพฤติกรรมนิสัยของเขานะครับเพราะว่ามันก็มีพวกเฒ่าแก่หลายคนที่ใช้มือถือรุ่นเก่าน่าจะเคยเห็นกันนะครับซึ่งนั่นแหละ พวกเนี้ยมันคือ late majority ซึ่ง iPhone 16e เขาทำออกมาเพื่อเจาะคนกลุ่มนี้นะครับพวกที่เขาเขารู้สึกว่าแบบไม่อยากจ่ายแพงหรือว่า ไม่ยอมเปลี่ยนง่ายๆอ่ะก็เนี่ยที่ผมเปลี่ยนจาก iPhone สิบเอ็ด Pro Max เพราะผมรู้สึกว่าราคาไม่สูงเกินไปและเป็นรุ่นใหม่ แต่ถ้าเกิดเป็นราคาสูงขึ้นกว่านี้บวกอีก เจ็ดพัน หรือมากกว่านี้ผมก็ไม่ซื้อ ก็ต้องยอมรับว่านี่มันคือการรีไซเคิลเป็นการยำใหญ่เอาชิ้นส่วนของ iPhone สิบสี่ เอาชิ้นส่วนของ iPhone รุ่นนั้นรุ่นนี้มายำรวมกัน แล้วก็เอามาขาย ซึ่งมันสอดคล้องกับนโยบายของ Apple เอง แล้วก็แบรนด์ใหญ่ๆ ชั้นนำของโลกที่บอกว่าจะต้องรักโลกมากขึ้น ซึ่งในมุมผู้บริโภคอย่างเราอะไม่ชอบคำนี้ เพราะว่าตัดอะแดปเตอร์ออก ตัดสายชาร์จออก ตัดหูฟัง ตัดนู่นตัดนี่ แล้วมาขายแยกใช่ไหมที่เราบ่นกัน แต่ในมุมของแบรนด์เองอะเขาแข่งขันกันเรื่องนี้อยู่ แต่ละแบรนด์คือตัดนู่นตัดนี่แล้วก็รีไซเคิลให้มันเกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์น้อยที่สุดนะ แม้ว่าหลายคนจะเรียกว่า iPhone 16e มันย่อมาจากนั่นแหละ ย่อมาจากว่าเป็น electronic waste เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์อะไรประมาณนี้ก็ตาม แต่ว่าในความเป็นจริงคือ ถ้าเขาไม่ทำอย่างนี้ออกมา มันจะเกิดขยะอิเล็กทรอนิกส์อีกมากมาย เขาก็เลยผลิตออกมาให้มันเป็นของที่มันใช้ได้จริงนะครับ อันนี้คือในมุมของสายการผลิต แล้วก็ในมุมของการบริหาร Apple นะ แล้วก็ถ้ามองในมุมของการขาย ยังไง Apple ก็ win ถูกไหม เพราะว่าพวก late majority ชอบรุ่นนี้ ถูกใจซื้อเลย จากที่ว่ากำเงินไม่นานไม่ซื้อ สี่ห้า ปีผ่านมาไม่ซื้อ ไม่จ่ายตังค์ไม่เสียเงินเลย แต่คุณสามารถเอาเงินจากคนกลุ่มนี้ได้ อันนี้คือ win สุดๆและคนที่รู้สึกว่ารุ่นนี้ไม่คุ้มขยะวะเขาก็บวกเงินอีก เจ็ดพัน ไปซื้อรุ่นใหม่นะฉะนั้นในมุมนี้ยังไง Apple ก็ win ถ้าคุณใช้สินค้า Apple อยู่แล้ว คุณจะชินมากๆกับการตั้งราคาอย่างนี้ เพราะ Apple จะชอบตั้งราคาให้มัน overlap กัน รุ่นล่าง อัสเปคนิดนึงมันจะไปขี่กับรุ่นบน แล้วก็มันจะขี่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนิดๆหน่อยๆ ผมเคยซื้อ MacBook Pro ของ Apple ตอนแรกจะเอาตัวล่างสุด รู้สึกว่า storage ไม่พอ อยากเพิ่มแรม ไปไปมาได้รุ่นท็อปสุดประมาณแสนหนึ่ง ซึ่งมันเป็นอย่างนี้แหละ Apple ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมเพิ่มอีกนิด เพิ่มอีกนิด เพิ่มอีกนิด มันไม่มีวันจบ มันไปเรื่อยนะครับ ก็เลยเอารุ่นที่ผมรู้สึกว่า เออ ผมพอใจและผมใช้แค่นี้จริงๆกับมันนะครับ ถ้ารีวิวตัวเครื่องเฉยๆผมรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก ดังนั้นผมจะพูดในความรู้สึกของคนที่กระโดดจาก iPhone สิบเอ็ด Pro Max มานะครับ ก็คือสิ่งแรกที่ผมรู้สึกได้เลยคือมันเร็วขึ้นกว่าเดิมมาก มากแบบเห็นได้ชัดเลย ก็คือส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัว สิบเอ็ด Pro Max ผมอะแบตมันเสื่อมแล้วก็ได้ มันอาจจะทำให้ performance มัน drop ลงตามแบตเตอรี่ที่เสื่อม ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าในภาพรวมมันเห็นเลยว่าการโหลดการเข้าอะไรต่างๆ มันเร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะ ซึ่งตอนผมใช้ สิบหก Pro Max ผมก็รู้สึกว่าผมใช้ได้แหละ ไม่เดือดร้อน แต่หลังๆมาอย่างปีนี้พออัปเดต โอ เอส มาไกลๆแล้วอ่ะ มันมีหลายจังหวะมากที่มันเริ่ม lag เริ่มหน่วง หรือบางทีค้างไปเลย จนมัน restart มันเองอ่ะ ผมลืมบอกไปว่าพฤติกรรมการใช้งานกล้องของผม ก็คือถ้าถ่ายรูปถ่ายคลิปนอกสถานที่ เวลาไม่ได้อยู่ในบ้านไม่ได้อยู่ในออฟฟิศเนี่ย ผมมักจะใช้ Android ในการถ่าย ซึ่งปัจจุบันเนี่ยผมใช้ตัวนี้อยู่ ตัว Xiaomi 15 Ultra ซึ่งกล้องมันดีอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นผมไม่ได้แคร์เลยว่าตัว iPhone เครื่องนี้ของผมกล้องจะเป็นยังไง แล้วก็เวลาที่ผมถ่ายงานจริงจังเนี่ย อย่างตอนเนี้ย ผมใช้กล้อง mirrorless ตั้งถ่ายอยู่นะครับ ซึ่งยังไงคุณภาพมันดีกว่ามือถืออยู่ละ ส่วนการไปถ่ายวิดีโอนอกสถานที่ ผมใช้ตัว Pocket สาม ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเลยไม่มีความจำเป็นในการที่จะต้องหาซื้อ iPhone ที่มันกล้องดี เพราะผมไม่ได้ใช้นะครับ แต่ว่าถามว่ามันดีกว่าตัว สิบเอ็ด Pro Max ไหม มันดีกว่าเยอะมากเลยแหละ ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มีกล้องมุมกว้างแค่นั้นเองนะ ส่วนการซูมผมก็ไม่ได้ซีเรียสกับมันมากนะ ก็เลยโอเคกับเรื่องกล้อง แต่ที่ผมชอบเลยคือว่าถ้าย้อนไปเมื่อหลายๆปีก่อนอะสมัยที่ผมยังใช้ตัว Xperia Compact อยู่ของ Sony นะครับ ผมเป็นคนที่ชอบมือถือเครื่องเล็กมากๆ เพราะผมรู้สึกว่ามันถือถนัดมือ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเป็นคนมือเล็กด้วยแหละ ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบมือถือเครื่องเล็กมันถือถนัดนะครับ ซึ่งพออายุมากขึ้นอ่ะ ผมก็เริ่มรู้สึกว่าอยากได้มือถือจอใหญ่เพราะมันอ่านง่ายพิมพ์ง่ายใช่ไหม ซึ่งมันก็ถูก แต่พอได้กลับมาใช้จอเล็กจริงๆอ่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันมีข้อดีของมันคือมันถือง่าย มือเดียวใช้งานง่ายมาก มันสามารถเอื้อมนิ้วโป้งไปกดไอคอนต่างๆ ได้ง่าย เนี่ย ถ้าจะถ่ายวิดีโอหรือว่าถือนานอ่ะ พอเป็นเครื่องเล็กมันถือสะดวก มันไม่เมื่อย มันเบากว่า แล้วก็ขนาดมันกระทัดรัดนะครับ อีกอย่างคือเวลาพกมือถือสองเครื่องอ่ะ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยตัวเก่าอ่ะมันใหญ่อยู่แล้ว แล้วบวก Android เครื่องใหญ่อีกอันนึงเนี่ย มันหาที่เก็บยากมาก เถอะทะหนักด้วยนะครับ แต่พอเครื่องนึงเล็ก อีกเครื่องนึงใช้กล้องใหญ่ๆเนี่ย มันก็พกพาง่ายขึ้นนะครับ อันนี้คือพฤติกรรมการใช้งานจริงของผม อ่ะ มาถึงเรื่องการชาร์จนะครับ ก็พอรุ่นเนี้ยเป็น Type C มันสะดวกขึ้นกว่าเดิมเยอะ เพราะว่าพออุปกรณ์ต่างๆที่ผมใช้อ่ะ ส่วนใหญ่เป็น Type C แล้วนะปัจจุบันใช่ไหม ผมก็ไม่ต้องพกสายชาร์จหรือว่า power bank ที่มันเป็น Lightning นะครับ แต่ที่ต้องพูดถึงอีกอันหนึ่งคือการชาร์จไร้สายก็คือตัว MagSafe อันเนี้ยหลายคนบ่นว่าไม่น่าตัดทิ้ง ซึ่งในมุมผมนะรู้สึกว่าถ้ามีก็ดี แต่ถ้าไม่มีผมก็แค่ใส่เคสแม่เหล็กเข้าไปนะครับ ซึ่งคนที่ซีเรียสเขาก็จะบอกว่า MagSafe กับเคสแม่เหล็กไม่เหมือนกัน มันจะมีการสื่อสารอะไรต่างๆที่ต่างกัน แล้วก็ชาร์จที่มันเร็วต่างกันใช่ไหม แต่สำหรับผมผมใช้แค่นี้ เพราะว่าตอน iPhone สิบเอ็ด Pro Max ผมก็ใส่เคสแม่เหล็กเหมือนกัน มันก็ไม่ได้มี MagSafe นะครับ ผมก็แฮปปี้กับมัน ฉะนั้นพอไปตัวเนี้ย ผมก็ซื้อเคสแม่เหล็กดีๆไปเลย ซื้อของ ยู เอ จี มาใช้นะครับ มันก็แปะเข้ากับตัวแท่นชาร์จไร้สายได้ แค่เนี้ยผมพอใจละ แต่อันเนี้ยที่ผมเล่ามาทั้งหมดอ่ะ มันคือมุมมองของผม ผู้ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายของ iPhone 16e นะ ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยชวนทีมงานมาคุยเพิ่มว่าในมุมมองของเขาที่รู้สึกว่า iPhone 16e ไม่คุ้มอ่ะ มันเป็นยังไง
มันหลาย ๆ อย่างมันขัดใจ คือผมไม่ได้มองว่า เอ้ย ไปเทียบกับ Android แล้วมันอย่างเงี้ย ผมแค่แบบมองในตัวของมันเองในความต่อให้เป็น Apple นะผมรู้สึกหลาย ๆ อย่างมันน่าขัดใจ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังตัวเดียว ซึ่งแบบ
อ่า ด้วยยุคเนี้ย
ใน
ราคาเนี้ยเขา
ปีนี้ คือไปดู Android ราคา ห้าพัน ยังกล้องหลัง สอง ตัวเลย แม้ว่าไอ้กล้องตัวอื่นมันจะมีความเป็นดัมมี่นิดนึง เป็นแบบใช้ประโยชน์ได้น้อยหน่อยก็เถอะ
อา
กันตัวเดียว รวมถึงหน้าจอที่แบบขอบดูดูขอบหน้าจอยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก คือแบบ แล้วยังมีตัด MagSafe อะไรเงี้ย ผมก็มีความรู้สึกว่าแบบอย่างน้อยราคาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ คือคุณน่าจะยอม คุณควรจะยอมขาดทุนช่วงต้นมากกว่านี้หน่อย
เข้าใจ
เพราะว่าแบบคือแบบราคาที่ผมรู้สึกเปิดมาแล้วผมโอเคเลยนะ อยู่ที่ สองศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อืม
และแต่ถ้าถ้าทำได้จริงๆนะ ถ้าขายได้คือ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์นะคือ หมื่นเก้าพัน
ลงไปไม่
อ่ะ จะแบบ
ไม่ถึง สองหมื่น อะ ถ้าลงไป หมื่นเก้า เชื่อว่าทุกคนไม่มีใครด่าหรอก
ผม happy สุดๆเลยอันนั้นนะ
เออ
เขาแต่แบบถ้า สองหมื่นเก้าร้อย เนี่ยผมว่าโอเคแล้ว มันจะไม่รู้สึกขนาดเนี้ย อันเนี้ยมันด้วยความสิ่งที่มันหายไปมันมันเยอะเกิน
อืมเข้าใจ
สำหรับราคา แล้วก็จริงๆมีอย่างนึงผมขัดใจนะ คือชิป เอ สิบแปด
ทำไมอะ มันก็
ผมผมผมขัดใจเรื่องการตั้งชื่อ คือคุณใช้ เอ สิบแปด อ่ะ คนธรรมดาเลยบอกนี่ชิป เอ สิบแปด
อืม
มันต้องเหมือนกันใช่ไหม
อา
มันก็แบบเอ้ยเนี่ยเหมือนเลยคุณซื้อเนี่ยประหยัดไป เจ็ดพัน นะ เอ สิบแปด เท่ากับ iPhone สิบหก เลย แต่ความจริงมันไม่เท่าไง
อา
ทำไมพี่ไม่ใช้ชื่ออื่น เอ สิบแปด อี ก็ได้ บางอย่างที่เขาตัดไปอ่ะมันมันเรียกว่าเป็นเหมือนเป็นจุดขาย เป็นสิ่งที่ควรจะมีใน iPhone ที่ใช้ชื่อว่า สิบหก
อืม
อย่างเช่นปุ่มชัตเตอร์
อา
ที่แบบเนี่ยมันคือสิ่งที่ผมนึกถึงอะเวลามันบอกว่า iPhone สิบหก คือปุ่มชัตเตอร์ที่จริงๆแล้วมันงอกง่อยมากเลยตัดออกผมก็ไม่แคร์หรอก แต่ผมรู้สึกว่าพอมันไม่มีแล้วมันก็เนี่ยมันไม่ใช่ iPhone จริง MagSafe อะผมว่ามันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่บอกว่านี่คือ iPhone
อา
อ่าแล้วก็แต่ MagSafe ทำใจได้ทำใจได้ยังเข้าใจได้ว่าเอ้ยคนมันใช้น้อยแล้วมันเป็นการลดต้นทุนที่อาจจะเยอะเลยไอ้สิ่งที่เข้าใจไม่ได้เลยคือไอ้ตัวไอ้ปรับโทน
อืม อ๋อ โทนโทนภาพ
อันใหม่ control ตัว control ใหม่ที่อยู่ใน iPhone สิบหก ที่เปิดพร้อม iPhone สิบหก
อืม
ผมรู้สึกว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากเป็นจุดเด่นของ iPhone เลยแล้วมันควรจะอยู่ใน iPhone สิบหก ทุกรุ่น แล้วมันเป็นมันเหมือนมันเป็นฟีเจอร์ที่ระดับซอฟต์แวร์
อืม อืม
ดูไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ที่คุณจะตัดออกจาก สิบหก อี นะต่อจะคือจะมาข้ออ้างบอกว่า อ๋อ ซี พี ยู เรารันไม่ไหว มันขาด จี พี ยู แค่หนึ่ง core มันไม่มีทาง
เออ ถูก สนุกเป็นคนที่ชอบ Android
ฮะ
แต่ที่ทำงานน่ะ <chuckles> สังคมแวดล้อมอะ เขาใช้ Apple ฉะนั้นมันก็ต้องใช้ MacBook ใช้ iPhone ตาม
เอ้ยผมไม่ใช้
ถูกเปล่า?
iPhone ผมทรยศ ผมไปหา mod ลง
ตอน
<laughs> ผมไปหา mod ที่ทำให้ MacBook สามารถใช้
Quick Share
Quick Share ได้
ใช่ แต่ว่าหมายถึงว่าคนอื่นเขา AirDrop ไง สุดท้ายมันก็ต้องแบบ
อ่า
iPhone มันสะดวกกว่าไง
อ่า ครับผม อันนี้ผมเข้าใจมาก ผมเข้าใจเลย ผมเข้าใจว่าแบบว่ามันทำเพื่ออะไร มันทำเพื่อแบบมาเติมสำหรับคนที่ประหยัดงบแบบไม่ได้ใช้อะไรเยอะ
เออ ที่เขา drama กันจริง ๆ อะ ส่วนหนึ่งอะ คนมองว่าราคามันสูงไป ถูกไหม
ฮะฮะผมก็รู้สึก
ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในไทย ไม่ใช่เฉพาะในไทยว่านะ เมืองนอกก็ว่า เออ แต่สำหรับผมอะ โอเค <laughs> คือไม่ถ้ามันถูกกว่านี้ดีไหม
ไอ อ่ะ
ผมก็บอกว่าดี แต่ด้วยราคาขนาดนั้นอ่ะ
อืม
ผมโอเคกับมัน อืม
ต้องแบบต้องอันเนี้ยที่ผมว่ารู้สึกว่ามันตอบมากๆคือคลิปของ เอ็ม เค บี เอช ดี
อืม
คือบอกว่าถ้าคุณอยากได้ถูก จริงๆมันมีตัวเลือกอื่น อย่างเช่น iPhone สิบสาม
อืม
iPhone สิบสี่ หรือคือ iPhone สิบสาม ถูกกว่า
อืม
อาจจะนู่นนั่นนี่ หรือจริงๆคุณสามารถไปซื้อ สิบสี่ หรือ สิบห้า มือสอง หรือ refurbish ได้ในราคาที่แบบ
อืม
อ่า และมาได้สิ่งที่ดีกว่า
อืม แต่เนี่ยที่บอกไงว่า ไอ้คนประเภทผมอะ เราไม่อยากได้ของที่มันตกรุ่น
อ่า
เราอยากได้ของรุ่นใหม่
อืม
เออ เหตุผลคือว่าถ้าของตกรุ่นแล้วอะ มันจะมีประเด็นเรื่องของความเสื่อม ถูกไหม พวกฮาร์ดแวร์บางทีมันเสื่อมแล้ว อีกอย่างนึงอะ การอัปเดตเวอร์ชันมันจะหายไปหนึ่ง gen
ครับผมแต่แต่
เออ ฉัน
แต่บอกยากอ่ะ คือมันมีประเด็นคือ iPhone iPhone อ่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ตอน สิบห้า และมา สิบหก
อืม
จาก สิบสี่ มา สิบห้า เพราะว่า สิบห้า มันเป็นจะมีเฉพาะตัวโปรที่รองรับ Apple Intelligence
อ่า
ทำให้ไอ้ก่อนนั้นนะไม่รับ มันเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เหมือนบังคับว่าถ้าคุณอยากได้ คุณจะต้องมาใช้ตัวนี้แต่สมมุติถ้ามันไม่มีไอ้
ใช่
Apple Intelligence อะตัวเก่ามันยังน่าสนใจ เพราะเอาจริงๆอะ Apple อัปเดต เจ็ด ปี แต่เราใช้งานกันจริงๆประมาณแค่
อืม
สี่ ปี
อืม
เท่ากับว่าจริงๆ แล้วเราสามารถซื้อ delay ได้ สาม ปี โดยที่ยังได้แอปซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่
โอเค ยอด ยอดต่อแถวหน้าร้านไม่ค่อยมีหรอกเพราะมันไม่ใช่พฤติกรรมคนกลุ่มนี้
นะฮะ ครับผม
บอกแล้วคนกลุ่มนี้มันไม่ใช่คนที่บ้าเทคที่ต้องไปต่อคนแรกขอซื้อ ไม่ใช่อย่างนั้น
ผมว่าไปดูยี่ห้ออื่นนะ ก็ไม่มีใครไปต่อแถวหน้าร้านซื้อรุ่นรอง
คืออันเนี้ยถ้าคิดง่ายๆอ่ะมันคล้ายๆพวก Galaxy เอฟ อี อ่ะ พวก Fan Edition อ่ะ คืออาจจะไม่ได้ ไม่ได้ดีที่สุดอ่ะ แต่แบบมันจะมีแบบฐานแฟนเขาชอบอยู่อ่ะ
มันมันเป็นความคุ้มค่า
เออ มี มีฐานแฟนชอบอยู่
ลื่นไหลในระดับจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์
ถามจริง ไอคนใช้ Apple แคร์ไหม ผมก็ไม่ได้แคร์
พี่ ผมอะตอนแรกอะผมอะเป็นคนที่ไม่แคร์เรื่องเฮิร์ตซ์หน้าจอ
เออ
แต่ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ มานานๆอะมันเห็นนะพี่ <laughs> แต่สิ่งที่ตัดแล้วผมโอเคมากๆที่ตัดออกเลยนะ คือ Wi-Fi เจ็ด กับตัว Thread
อืม
ผมรู้สึกว่าไม่ได้ใช้
ที่บอกไงว่า Wi-Fi เจ็ด บางคนก็จะบอก เฮ้ย ต้องมี ต้องมี แต่ว่าถามจริงๆเถอะ ผมเชื่อว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั่วโลกอ่ะ
ผมให้ เก้าสิบ เลย
เออ
ยัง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 อยู่ใน Wi-Fi
Wi-Fi หก
เอาใหม่ เอางี้ดีกว่า ผมว่าคน ผมว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ Wi-Fi หก และอีกประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอยู่ Wi-Fi ห้า
จริง หลายคนไม่รู้ข้อมูลเรื่องนี้เว้ย แล้วก็มา มา มาแบบ มาแย้งๆผมบอกว่า เฮ้ย มันทำมาขาย ขาย ขายไม่ออกด้วย แต่รู้ไหมว่า พี เอ็ม แบรนด์ Android อ่ะ ปวดหัวทุกครั้งที่เวลา iPhone ไปออกราคามาชน มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขารู้สึกว่า
มันคือภาพลักษณ์
เออ อย่างแรกเลยคือความเชื่อมั่นของแบรนด์ Apple แบรนด์แข็งสุดละ แข็งกว่า Android ใน ในแง่ ในแง่ความแข็งแรงของแบรนด์นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่า product ดีกว่าหรือไม่ดีกว่าอย่างเงี้ย แต่คือเขาสร้างความเชื่อมั่นมานานจนคนเชื่อแล้วอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันจะมีคนกลุ่มหนึ่งเลยที่รู้ว่า รู้สึกว่าถ้าราคาเท่ากันน่ะ ซื้อ Apple
เออแต่จริงนะ เพราะว่าผมมองคนที่ซื้อ flagship อะมีจะมีความเปิดกว้างในการใช้มากกว่า เราพร้อมที่จะไปใช้ Android หรือ Apple ก็ได้ แล้วแต่คือหรือบางทีพกสองเครื่องไปเลย
อืม
แต่คนที่ลองต่ำๆมันจะมีอยู่ช่วงราคาหนึ่งอะที่คนจะเปิดกว้างไปทาง Apple ซะมากกว่าเขาเขาพร้อมเขาเหมือนกับเขาเชื่อมั่นมากกว่า
ใช่ ถูก
คือให้เลือกให้เลือก Android รุ่นใหม่ในราคาเท่านั้นกับ Apple มือสองบางทีเขาเลือก Apple มือสองเลยนะ
เหมือนคนคาดหวังอะพูดง่ายๆคนคาดหวังว่าถ้าเป็น Steve Jobs มันต้องดีกว่านี้ แต่ผมเคยตั้งคำถามว่า ถ้าจ็อบอยู่อะ คุณมั่นใจได้ยังไงเขาจะไม่ทำอย่างนี้
จริง เพราะว่าจริงๆเขาก็ล้ำๆอยู่ เขามีไอเดียที่แบบ
จ็อบ จ็อบตัวดีเลยนะเว้ย ตัวตัวที่หาเรื่องชาวบ้านเนี่ย ตัวที่หาข้ออ้าง นี่จ็อบเก่งกว่า Tim Cook อีกนะ
มันไม่ใช่บั๊กมันคือฟีเจอร์
จำได้ไหมไอตัวไอตัว Death Death Grip อะที่แบบกำปุ๊บ สัญญาณดับ drop อะถ้าเป็นค่ายอื่นโดนด่าแน่นอน คือไม่รอดแล้วเราไปทำซุงทำอะเละเทะจ็อบเดินออกมา โอ้ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เป็นเหมือนกันนะ เราทำด้วยการแก้ไขให้คุณด้วยการแถม bumper ให้ ไปใส่ซะ แล้วในไทยก็ไม่แถม เออ แถมเฉพาะอเมริกา เนี่ยถึงบอกว่าเอาจริงๆนะ
ผมจำอ๋อ
ถ้าถ้าเป็น Tim Cook ทำอย่างเงี้ยโดนด่าโดนด่าเละแน่นอน
อันนี้ผมจำได้ตอนนั้นตอนแรกที่เขาบอก เพราะว่าคุณถือผิดท่า
เออ จนมันเป็นมันเป็นมีมแซวอะต้องถือยังไงถืออย่างงี้เหรอ ถือเป็นชื่ออะไรนะ L ป่ะ
เออ
เออ ถืออย่างงี้เหรอ
feedback คือนี่คือสิ่งตอบโจทย์สำหรับผมผมก็บอกว่า
ถูก
ไปหา iPhone ตัวอื่นเถอะ <laughs> มือสองมือสอง
เฮ้ยที่
สบายใจในการใช้กว่าสำหรับผม
ที่บอกไงคือคือถ้าคุณดูคลิปนี้แล้วคุณจะเม้นเห็นด้วยกับผมหรือเห็นด้วยกับสนุกหรือเห็นต่างอะไรกับผมไม่ติดนะ คือมันเป็นมันเป็นรุ่นที่เสียงแตกอยู่แล้ว แล้วมันเป็นรุ่นที่ไม่ได้ทำมาขายทุกคนนะพูดง่ายๆมันมี target เฉพาะจริงๆเลย เฉพาะคือพวกคือพวก late majority อ่ะ
อ่านั่นแหละผมก็รู้สึกงั้นคือผมว่ารุ่นนี้หนักมากเลยคือ ผมมองว่าเปิดตัวมาไม่ได้ขายดี ตอนเปิดไม่ได้ขายดี แต่พอระยะยาวมันจะกลายเป็นรุ่นขายดี ผม <laughs> ผมรู้สึกตอนนี้ราคามันแพงเกิน
มีอะไรก็เถียงผมไว้ในคอมเมนต์แล้วกัน
แต่ถ้าใครชอบอย่าลืมกดที่ตะกร้า
จริง
กดซื้อผ่านเราผ่านตะกร้า
คุณคุณจะดูคลิปช่องไหนก็ได้นะ ผมไม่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 ว่าเลย แต่เวลาคุณจะซื้ออ่ะคุณช่วยกดตะกร้าของคลิปช่องเราหน่อยนะ แล้วก็จะซื้อสินค้าที่เราแปะตะกร้าก็ได้ หรือเป็นทางผ่านไปซื้อสินค้าอื่น ผมไม่ว่าเลย ยินดีมาก ขอบคุณมากครับ
เป็นการ support ที่ดีที่สุดครับ เออ ดีกว่ากดไลค์กดแชร์